แสงไฟในห้องโดยสารกระพริบวูบวาบขณะที่เสียงฟ้าร้องคำรามอยู่ภายนอกผู้โดยสารต่างเกาะที่นั่งแน่นบ้างก็ร้องไห้บ้างก็พึมพำสวดภาวนาเครื่องบินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทำให้ถาดอาหารแก้วน้ำและกระเป๋าตกกระจัดกระจายเกลื่อนทางเดิน สำหรับหลายคนมันช่างเหมือนกับว่านี่คือจุดจบ แต่ท่ามกลางเสียงกรีดร้องและความโกลาหลชายผู้หนึ่งกลับนั่งนิ่งอย่างสงบจีวรสีเหลืองทองของเขาส่องประกายอ่อนๆใต้แสงไฟสลัวในห้องโดยสารดวงตาปิดสนิทริมฝีปากขยับเบาๆเอื้อนเอ่ยบทสวดเขาคือพระภิกษุผู้โดยสารเครื่องบินเป็นครั้งแรกไม่มีใครคาดคิดเลยว่าการปรากฏตัวของเขาความสงบมั่นคงและไม่หวั่นไหวจะเปลี่ยนชะตากรรมของทุกชีวิตบนเครื่องลำนี้ไปตลอดกาล ห่างไกลออกไปหลายสัปดาห์ก่อนคืนพายุในท้องฟ้านั้นพระภิกษุรูปหนึ่งอาศัยอยู่อย่างเงียบสงบในวัดเล็กๆกลางป่าในประเทศไทยวันเวลาของท่านเรียบง่ายตื่นก่อนรุ่งเช้าออกบิณฑบาตด้วยเท้าเปล่า และใช้เวลายาวนานในสมาธิท่านแทบไม่เคยเดินทางออกไปไกลเกินหมู่บ้านใกล้เคียงเลย แต่เช้าวันหนึ่งจดหมายฉบับหนึ่งเดินทางมาจากต่างแดนวัดพุทธในอีกประเทศหนึ่งได้เชิญท่านไปเยี่ยม และเผยแผ่ธรรมะแก่ชุมชนชาวไทยที่กำลังเติบโตพวกเขาโหยหาพรจากพระสงฆ์และการชี้นำในแผ่นดินที่พวกเขาเพิ่งไปตั้งรกรากเจ้าอาวาสได้กล่าวกับท่านว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะนำพระธรรมออกไปพ้นจากป่าเหล่านี้พระภิกษุก้มศีรษะท่านไม่เคยออกจากประเทศไทยไม่เคยก้าวเข้าไปในสนามบิน และไม่เคยแม้แต่จะฝันถึงการโดยสารเครื่องบินแต่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนท่านก็ตอบตกลง สนามบินช่างเหมือนโลกอีกใบหนึ่งแสงไฟสว่างจ้าทางเดินทอดยาวไม่สิ้นสุดเสียงผู้โดยสารลากกระเป๋าไปมากลิ่นกาแฟ และน้ำหอมลอยอบอวลสำหรับพระภิกษุผู้เคยอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบของธรรมชาติที่นี่กลับเต็มไปด้วยความพลุกพล่านเกินรับไหว เด็กๆบางคนชี้ไปที่จีวรของท่านบางคนยกมือไหว้อย่างเคารพเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยพาท่านผ่านขั้นตอนต่างๆอย่างสุภาพแปลกใจกับความสงบ และความเรียบง่ายของท่านเพราะท่านมีเพียงถุงผ้าเล็กๆและบาตรเท่านั้น ในขณะที่ผู้โดยสารคนอื่นๆแบกกระเป๋าใบใหญ่เต็มไปด้วยความกังวลเร่งรีบวิ่งจากเกตหนึ่งไปอีกเกตหนึ่งพระภิกษุกลับเดินอย่างช้าๆทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยสติเมื่อท่านมาถึงประตูขึ้นเครื่องผู้คนต่างจ้องมองด้วยความสงสัยบางคนกระซิบว่าจริงหรือท่านจะบินไปกับพวกเราด้วย คนอื่นๆก็เพียงแต่ยิ้มบางๆอย่างเก้อเขินไม่แน่ใจว่าควรปฏิบัติต่อบุคคลผู้ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้อย่างไร พระภิกษุหาที่นั่งริมหน้าต่างได้เรียบร้อยเมื่อเสียงเครื่องยนต์คำรามขึ้นท่านก็หลับตาลงผู้โดยสารรอบข้างต่างวุ่นวายกับการคาดเข็มขัดปรับโทรศัพท์มือถือหรือบ่นเรื่องพื้นที่วางขา เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นจากพื้นดินบางคนก็อุทานด้วยความตกใจบางคนปรบมือด้วยความยินดีสำหรับพระภิกษุแล้วมันกลับให้ความรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่การภาวนาใหม่แผ่นดินหายลับไปร่างกายลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ที่เบิกกว้าง ท่านกระซิบคำอธิษฐานให้แก่ลูกเรือผู้โดยสารและแม้แต่ตัวเครื่องบินเอง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายบนการเดินทางนี้ปลอดภัยปราศจากความหวาดกลัว ชั่วระยะเวลาหนึ่งเที่ยวบินดำเนินไปอย่างราบรื่นเมฆขาวลอยอยู่เบื้องล่างดังภูเขาไฟผู้โดยสารผ่อนคลายพูดคุย หรือเอนกายหลับเด็กๆ เล่นวิดีโอเกมพนักงานต้อนรับบนเครื่องเสิร์ฟอาหาร พระภิกษุจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างชื่นชมกับเส้นขอบฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยความอัศจรรย์ หลายชั่วโมงต่อมาเสียงกัปตันดังขึ้นทำลายความสงบ ท่านผู้โดยสารทุกท่าน เรากำลังจะเจอความปั่นป่วนของอากาศ กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย พระภิกษุลืมตาขึ้นเบื้องนอกท้องฟ้าเมฆดำกำลังรวมตัวสายฟ้าแลบวาบการบินที่เคยราบรื่นเริ่มสั่นสะเทือนเครื่องบินโคลงเคลงทรุดฮวบแล้วดีดตัวขึ้นอีกครั้งเครื่องดื่มหกเลอะเด็กน้อยกรีดร้อง ผู้โดยสารต่างรีบรัดเข็มขัดจับที่วางแขนแน่นความหวาดกลัว แพร่กระจายรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง ความปั่นป่วนทวีความรุนแรงเครื่องบินสั่นสะเทือนดุจดั่งท้องฟ้าโกรธเกรี้ยวช่องเก็บของเหนือศีรษะ แตกออกกระเป๋าตกกระแทกลงมาหน้ากากออกซิเจน ห้อยลงมาบางคนร้องไห้สะอึกสะอื้นบางคนสวดภาวนาดังลั่นต่างภาษากันไป สำหรับหลายคนนี่คือการเผชิญหน้ากับความตายอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก แต่พระภิกษุ ไม่ขยับเคลื่อนไหวมือของท่านวางอย่างอ่อนโยนบนตักดวงตาหลับลงลมหายใจสม่ำเสมอ สตรีผู้หนึ่งที่นั่งข้างๆตัวซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวกุมแขนท่านไว้แน่น พวกเราจะตายกันหรือเปล่า นางถามน้ำตาไหลพราก ท่านหันไปช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความเมตตาแล้วกระซิบว่า สิ่งใดที่ลอยขึ้นย่อมมีวันตกลง แต่ในขณะนี้จงหายใจจงสงบนิ่ง แล้วท่านก็เริ่มสวดเบาๆเสียงนั้นต่ำเสียจนแทบถูกกลบด้วยฟ้าร้อง และเสียงเครื่องยนต์แต่ค่อยๆแผ่วกังวานออกมา สงบมั่นคงไร้กาลเวลา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ผู้โดยสารที่อยู่ใกล้หยุดร้องไห้หันมาฟังแทนเสียงสวดของท่านแฝงสิ่งที่เหนือกว่าคำพูด เป็นจังหวะที่แต่ลึกลงไปถึงหัวใจเด็กๆเอนตัวเข้ามาใกล้ผู้ใหญ่บางคนหลับตาบางคนพึมพำสวดภาวนาตามตนเอง ภายในเวลาไม่กี่นาทีบรรยากาศในห้องโดยสารก็เปลี่ยนไปความกลัวยังมีอยู่แต่ไม่ใช่สิ่งที่ครอบงำอีกต่อไป ภายนอกพายุยังคงเกรี้ยวกราดเครื่องบินสั่นสะเทือนรุนแรงแต่เสียงสวดมนต์ยังคงดังต่อเนื่องผู้โดยสารเริ่มร่วมสวดไปด้วยแม้จะไม่ใช่ภาษาเดียวกันแต่เป็นจิตใจเดียวกันคริสตชนพึมพำว่าอาเมนมุสลิมสวดบทภาวนาแผ่วเบาคนอื่นๆเพียงแค่หายใจตามจังหวะเสียงของพระภิกษุ ราวกับว่าครั้งแรกในชีวิตคนแปลกหน้าจากทั่วทุกมุมโลกได้กลายเป็นครอบครัวเดียวกันรวมกันด้วยความหวังและการเอาชีวิตรอด แล้ว ความปั่นป่วนก็ค่อยๆเบาบางลงเครื่องบินเริ่มทรงตัวได้ฟ้าแลบจางหายไปในระยะไกล และทันใดนั้นห้องโดยสารก็เต็มไปด้วยแสงสว่าง เครื่องบินทะลุผ่านชั้นเมฆออกสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่ที่เปล่งประกายทองคำและตรงนั้นสายรุ้งสมบูรณ์แบบทอดตัวพาดข้ามท้องฟ้าส่องแสงเรืองรองเหนือก้อนเมฆเสียงอุทานด้วยความตะลึงดังขึ้นทั่วห้องโดยสารน้ำตากลายเป็นรอยยิ้มบางคนยกมือพนมไหว้พระภิกษุบางคนได้แต่จ้องมองอย่างพูดไม่ออก นี่คือปาฏิหาริย์ใครบางคนกระซิบ พระภิกษุเพียงยิ้มบางๆ ไม่ใช่ดอกนี่คือความสงบในใจของพวกท่านเองร่วมกันแล้วพวกท่านได้สร้างสันติขึ้นมา เมื่อเครื่องบินลงจอดอย่างปลอดภัยในอีกหลายชั่วโมงต่อมาเสียงปรบมือก็ดังขึ้นทันที ผู้โดยสารโห่ร้องด้วยความยินดีบางคนถึงกับกอดคนแปลกหน้าที่เพิ่งสวดภาวนาด้วยกัน ขณะทยอยออกจากเครื่องหลายคนเดินไปหาพระภิกษุก้มหรือพนมมือไหว้ ขอบพระคุณครับหลวงพ่อชายชรากล่าว ท่านช่วยชีวิตพวกเราไว้แม่ลูกอ่อนพูดเสียงสั่น แต่พระภิกษุเพียงส่ายศีรษะเบาๆ อาตมาไม่ได้ทำอะไรเลยหรอก พวกท่านต่างหากที่ค้นพบพลังในใจของตนเอง แม้แต่กัปตันก็ก้าวเข้ามาดวงตาเอ่อคลอไปด้วยน้ำตา ผมเคยบินฝ่าพายุมาก่อนแต่คืนนี้ รู้สึกไม่เหมือนเดิมขอบคุณครับ พระภิกษุเพียงก้มศีรษะ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงปลอดภัย คืนนั้นณวัดอาคันตุกะที่ท่านพักพระภิกษุได้นั่งใคร่ครวญเครื่องบินพายุความหวาดกลัวปาฏิหาริย์ล้วนแล้วแต่เป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของสัจธรรมเดียวกันนั่นคือความไม่เที่ยง ท่านตระหนักได้ว่าพระธรรมมิได้มีไว้เพียงสำหรับป่า หรือหมู่บ้านเท่านั้นหากแต่ดำรงอยู่ในสนามบินเครื่องบินเมืองใหญ่ และท้องฟ้าทุกที่ที่มนุษย์มีความหวาดกลัวที่นั่นก็มีเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธาซ่อนอยู่ด้วย พายุที่เกิดขึ้นนั้นเป็นจริงความกลัวก็เป็นจริง แต่ปาฏิหาริย์ก็เป็นจริงเช่นกัน และปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่สายรุ้งไม่ใช่ท้องฟ้าอันสงบ แต่คือการที่คนแปลกหน้าจากหลากหลายเชื้อชาติศาสนา และภาษาได้มารวมกันด้วยศรัทธาเดียว สำหรับพระภิกษุแล้วเที่ยวบินแรกของท่านคือสิ่งที่มากกว่าการเดินทางมันคือหลักฐานว่าแม้อยู่สูงเหนือพื้นดินนับพันฟุต พระธรรมก็ยังสามารถเข้าถึงหัวใจผู้คนได้ และสำหรับผู้โดยสารทุกคนนั่นคือการเดินทางที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม การย้ำเตือนว่าท่ามกลางพายุที่มืดมิดที่สุดบางครั้งเพียงแค่เสียงแห่งความสงบเสียงเดียวก็สามารถนำพาทุกคนเข้าสู่แสงสว่างได้